สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาส่งมอบลูกค้านะคะ ที่ประจวบนะคะคันนี้ ลูกค้ามาจากเพจนะคะ วันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้เลยแต่งตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ลูกค้าว่าใช้เงินออกรถเท่านี้จริงหรือเปล่านะคะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้พี่นางนะคะที่ติดต่อมา อันนี้ลูกค้าพี่นางติดต่อติดต่อจากไหนคะจากเพจใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะคันนี้
สี่หมื่นเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ
ค่ะ
ครั้งแรกที่ ซื้อออนไลน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือซื้อออนไลน์อันนี้กลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะ
ครั้งแรกไม่กลัวเนาะ เพราะว่าอันนี้คือเราคุยกันตลอดนะคะ กับลูกค้าจนตั้งแต่ส่งมอบเอ้ยตั้งแต่ซื้อนะคะออนไลน์จองออนไลน์จองมาแล้วก็มาส่งมอบและตลอดเวลาก็คือจะวิดีโอคอลกับลูกค้านะคะ
ค่ะ
เวลาแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ลูกค้าประทับใจไหมคะโอเคไหมคะ
ค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
กับ ถูกใจไหมคะคันนี้โอเคอันนี้อันนี้ลูกอันนี้ลูกสาวนะคะ
ค่ะถูกใจค่ะ
อันนี้น้องน้องออย
ค่ะ น้องออย
อันนี้มารับรถด้วยกันนะคะ
ค่ะ
โอเค อันนี้น้องออยโอเคไหมคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องอันนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ลูกสาวนะคะ อันนี้คุณแม่ อันนี้ลูกสาว แต่ว่าเจ้าของรถไม่เข้ากล้องนะคะ อันนี้น้องออยนะคะ ชอบไหมคะคันนี้โอเคไหม
ชอบค่ะ
ลองขึ้นหรือยังลองขึ้นนั่งยัง
ลองแล้วค่ะ
โอเคนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของลูกค้านะคะ ก็คือเราสามารถใช้เงินออกรถเท่านี้จริงนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทสามารถแต่งได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ลูกค้าโอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีทาง บริษัทโทรมารบกวนให้คะแนนเต็มด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ